ดีค่ะ พ้อกับสาวอยู่เด้อค่ะ มื้อนี้มาแย่มดแดงอีกเด้อค่ะ มาเลาะหาของสูงกินอีกค่ะมื้อนี้ มาเบิ่งกับสาวอยู่ว่าสาวอยู่สิหมานบ่มื้อนี้ค่ะ สาวอยู่มาคนเดียวเด้อค่ะ มาเลาะแย่เล่นนะคะเพื่อหมานไปกินเนาะค่ะมื้อนี้ สาวอยู่กะมาตามไฮ่ตามนาน่ะค่ะ มาลุ้นนำสาวอยู่เด้อว่ามื้อนี้สิหมานบ่ค่ะ สาวอยู่กะมาแย่ตามทุ่งนาเด้อค่ะนี่ค่ะ เบิ่งสภาพเด้อค่ะพี่น้องแล้งแล้งฝนบ่ตกค่ะนี่เบิ่ง สาวอยู่กะ มาแย่ผู้เดียวเด้อค่ะ มาตามถนนตามไฮ่นานี่ค่ะนี่ค่ะ เบิ่งหญ้าเด้อค่ะ โอ้ยเบิ่งมันแล้งส่ำใดค่ะนี่เบิ่งมันบ่เห็นมีเขียวอุดมสมบูรณ์เด้อค่ะ แล้งแห้งค่ะ ไปไปเบิ่งกับสาวอยู่ว่าสาวอยู่สิหมานไข่มดแดงบ่มันสิไข่บ่มื้อนี้ค่ะ มา ทางป่าเห็ดเด้อค่ะนี่ค่ะ อุปกรณ์มีสาว สาวสาวอยู่ เตรียมอุปกรณ์มาเด้อค่ะมื้อนี้ สาวอยู่กะ ได้แย่เด้อค่ะนี่ ไข่อยู่เด้อค่ะไข่ใหญ่เด้อค่ะบ่อนนี้ค่ะ มาบ่อนใหม่เด้อค่ะ บ่อนปลาเฮ็ดเด้อค่ะนี่ค่ะ สาวอยู่ให้เบิ่งไข่มดแดงอุ้ยสาวอยู่ก็บ่รู้เด้อค่ะแย่ ย่างหาตามเบิ่งค่ะก็บ่รู้ว่าบ่อนใดไข่เด้อค่ะ แต่จังว่าเด้อค่ะ สาวอยู่ มื้อนี้มาตามปลาเฮ็ดไฮ่นาเด้อค่ะนี่ แย่ห้างแรกอะส่งคือเด้อค่ะนี่ไข่ใหญ่เด้อค่ะ คือจังบ่มีไข่น้อยเด้อค่ะบ่นี้ค่ะนี่ ใส่แม่เขาไตออกก่อนเด้อค่ะนี่ เออ ไข่ใหญ่ใหญ่มื้อนี้มึง เป็นบางหม่อนเด้อค่ะซบเป็นบางหม่อน มื้อนี้บ่มีไข่หน่อยเด้อ สาวอยู่ก็ได้เฮ็ด แม่แดงออกแล้วเด้อค่ะนี่ค่ะ เอ้ยไข่ใหญ่เด้อค่ะนี่ ใหญ่เด้อค่ะ มันมันแล้ววันนี้ค่ะ เดี๋ยวแย่เบิ่งอีกค่ะว่ามันสิไข่บ่ค่ะนี่ ค่ะ สงคือแล้ววันนี้ค่ะ ไข่เป็นบางหมอนเด้อค่ะบางหมอนกับบ่ไข่ค่ะ เบิ่งไข่งามองตรงเด้อค่ะ ยางซบเป็นบางหมอนเด้อค่ะบางหมอนกับบ่ไข่ มื้อนี้สาวอยู่ ไปแป๊บเดียวเด้อค่ะ เดี๋ยวประมาณสี่ขีดเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ ค่ะ สาวอยู่ไปแป๊บเดียวเด้อค่ะนี่ ไปสองร้อยค่ะ สองร้อยหลายเติบเด้อค่ะ